เราอยากเห็นความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของพี่น้องคริสเตียนที่อยู่ในจุฬานะเพราะว่าเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำการนมัสการนั้นเป็นเหมือนกับการ ต่อสู้รบในย่านฟ้าอากาศ เนาะเป็นการที่เรานั้นได้ อธิษฐานแล้วก็เปลี่ยนแปลงบรรยากาศฝ่ายวิญญาณในที่แห่งนี้
เมลอนณัฐรดา สิริบัวทอง รับเห็นพี่น้องทุกที่
วันนี้เรามากับทีม W501 เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาเราก็อยากจะใช้เพลงที่เป็นเพลงนมัสการของคนไทย คือมันเป็นเรื่องนึงที่เราจะร้องเพลงที่เป็นเพลงต่างชาติเพลงแปลงต่างแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นบางสิ่งอย่างที่มันสำคัญสำหรับประเทศไทย แล้วอยากให้เพลงนมัสการที่มันมาจากหัวใจของคนไทยคำพูดและคำอธิษฐานของคนไทยที่มันเชื่อมต่อกับคนไทย เราก็เลยใช้เพลงส่วนใหญ่เป็นเพลงนมัสการไทยเป็นหลักนะครับแต่ว่าสำคัญมากกว่าบทเพลงคือสิ่งที่อยู่ในเนื้อเพลง และก็ความหมายของเพลงนั้นซึ่งผมเชื่อว่าจะเป็นสิ่งที่จะมาเชื่อมต่อกัน และทำให้คนได้สัมผัสแตะต้องพระเจ้าครับ
โอ้แบบชื่นชมยินดีมากงงแบบเชื่อว่าทุกความชื่นชมยินดีทุกแบบความสำเร็จ
อืม อืม
ทุกเสียงชื่นทุกเสียงสรรเสริญทุกแบบ
อืม
ทุกคำชมที่แบบเขาชมว่าแบบโหงานมันออกมาดีมากหรือแบบ
อืม อืม
หนุนใจมากเหมือนแบบแล้วมีน้องบางมหาลัยคือเดินเข้ามาเราก็บอกว่าอยากกลับไปจัดแบบนี้ที่มหาลัยตัวเองบ้าง
อืม อืม โอ้
คือทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากแล้วเรารู้เลยว่าแบบ
อืม
มันไม่ใช่เนจริงๆเป็นแบบพระเจ้าเท่านั้นเลย
อืม อืม
ก็เนี่ยเชื่อจริงๆค่ะว่ามันจะง่ายขึ้นเห็นผลขึ้นแล้วก็
อืม อืม
จะว่าเห็นแบบมีประสิทธิภาพทรงพลังมากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะใช่
เอเมนอืม อืม
เพราะว่าแบบหนึ่งในหัวใจที่ทำในเรื่องของแบบ worshipnight ธีม
อืม
Your Kingdom Come คือให้อาณาจักรของพระเจ้าลงมาด้วยก็คือแบบ
อืม อืม
ให้พระเจ้าลงมาเป็นใหญ่และทำลายแบบกำแพงทำลายความเชื่อหรือ
อืม อืม
อำนาจใดๆที่แบบอยู่ในที่แห่งนี้และให้พระเยซูเป็นพระเจ้าอย่างเดียวจริงๆ
อืม อืม
ในด้านหนึ่งเราอยากเห็นความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของพี่น้องคริสเตียนที่อยู่ในจุฬานะเพราะว่าเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำการนมัสการนั้นเป็นเหมือนกับการ ต่อสู้รบในย่านฟ้าอากาศ เนาะเป็นการที่เรานั้นได้ อธิษฐานแล้วก็เปลี่ยนแปลงบรรยากาศฝ่ายวิญญาณในที่แห่งนี้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่า จุฬาจะเป็นอย่างไรอยู่ในมือของพวกเราที่เป็นทั้งนิสิตปัจจุบันนิสิตเก่าที่เราจะต้องเริ่มต้นออกไปแบ่งปันความรักของพระเจ้าแบ่งปันข่าวดีของพระเจ้าและผมเชื่อว่าสิ่งนี้จะเปิดใจหลายๆคนที่เขาจะฟังเรื่องราวของพระเจ้าและเขาจะอยากที่จะได้รู้จักกับพระเจ้าของเราผมว่านั่นคือสิ่งที่อยากเห็นมากที่สุดครับ